อ่าโยมนักเรียนนะ การพูดภาษาเทพเนี่ยโยมต้องละทิ้งตัวเองไว้นะ อย่าไปคิดถึงเรื่องอื่นนึกถึงภาษานี่มันเป็นภาษาที่ติดตัวเรามาตั้งแต่เกิดตั้งแต่เราเกิดมาตั้งหลายหลายหลายชาติ นะ นะเดี๋ยวพูดตามพระอาจารย์กันแล้วกันนะอ่ะ พุทโธ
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 อุมาสิกดะ
อุมาสเกนะ
อิสลามมาเตอุสิกดะ อย่าอย่าขำอย่าขำมันเป็นตัวตนของเราอย่าขำ อิสลามมาเกสติเนมาลาอาริกา เออพูดไปเออวนไปเลยลูกวนเออยิ่งพูดยิ่งเบายิ่งพูดยิ่งเบาเออ เออ อย่าขำอย่าขำลูกอย่าขำอย่าขำ หลับตาลูกหลับตาหลับตา โยมแว่นลูกหลับตาลูก อย่าอย่าไปขำลูกมันเป็นภาษาที่ติดตัวเรามาตั้งแต่ชาติภพที่แล้วลูก พูดเลยลูกพูด วนไปเรื่อยๆยิ่งพูดยิ่งเบาลูก เออ อิสราเอลมาดัมมาฮิน เออ พอพอพอก่อนลูกพอก่อน อันนี้มันมันเป็นมันเป็นภาษา มันไม่มีความแปลลูกแต่มันเป็นแปลในสิ่งที่ดีมันเป็นภาษาที่เทพใช้กันนะลูกนะอ่ะคราวนี้ลองลองหันหน้าเข้าหากันลูกลองหันหน้าเข้าหากัน อย่าอย่าขำลูกอย่าขำ นี่ลองหันหน้าเข้าหากันลูก จับจับมือกันไว้ลูกเราจะสื่อสารกันด้วยร่างกายและภาษา เราละทิ้งภาษามนุษย์ไปเลยนะลูกนะอ่า คราวนี้โยโยมอ้วนลองสนทนาถามโยมแว่นสิลูกอ่าเอาเลย เขาถาม ค่อยๆถามค่อยๆตอบลูกอย่าเพิ่งแย่งกันนะ
Oh,